วันนี้เราจะพาคุณมาอาบน้ำมนต์ที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สี่ทิศที่วัดหงส์รัตนารามนะคะ ที่นี่คุณสามารถที่จะมาขอพร มาประพรมน้ำมนต์นะคะ หรือว่าดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์สี่ทิศได้ ในแต่ละทิศเนี่ยจะมีเขียนชัดเจนว่าคุณต้องการที่จะขอพรในเรื่องใด แต่โดยส่วนตัวแล้วขอทุกทิศค่ะ เพราะทุกทิศเป็นสิ่งที่ชีวิตของเราต้องการนั่นเอง ช่วงนี้นะคะ เนื่องจากคุณแม่ไม่สบายแล้วก็นอนโรงพยาบาล จึงทำให้มีโอกาสที่จะมาไหว้พระเก้าวัดบ่อยขึ้นนะคะ เพื่อจะขอพรให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และครั้งนี้ก็โชคดีที่มีโอกาสได้มาประพรมน้ำมนต์ที่บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหงส์รัตนาราม ใครที่กำลังมองหาที่อาบน้ำมนต์หรือว่าที่ไหว้ก็สามารถที่จะแวะเวียนมาที่วัดหงส์รัตนารามได้นะคะ ตรงนี้มาได้ง่ายๆ แล้วคุณสามารถที่จะมาห่อน้ำมนต์กลับไปดื่มที่บ้านได้ และสามารถที่จะให้คุณมาขอพรเพื่อที่จะให้ปัดเป่าแคล้วคลาดทุกโศกในชีวิตของเราได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมแวะไปนะคะ